สองพันยี่สิบเอ็ด ชายนิวยอร์กแอบติดตั้งเครื่องขุดบิตคอยน์ สี่สิบหก เครื่องในสำนักงานรัฐบาลโทษจำคุก สิบห้า ปี ชายคนหนึ่งอาจต้องจำคุกเป็นเวลา สิบห้า ปีหลังจากที่เขาถูกจับได้ว่าแอบติดตั้งเครื่องขุดบิตคอยน์ บี ที ซี และคริปโตเคอเรนซีอื่นๆในใจกลางเมืองในริเวอร์เฮด นิวยอร์ก รายงาน เอ พี News เผยว่าคริสโตเฟอร์ เนเปิลส์ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการด้านไอทีที่สำนักงานเสมียนของเมือง กำลังเผชิญข้อหาทุจริตในที่สาธารณะ และการลักขโมยไฟฟ้าใช้หลังเขาทำการการติดตั้งเครื่องขุดคริปโต สี่สิบหก ตัวภายในอาคารของรัฐบาลอย่างลับๆ ลูกจ้างวัย สี่สิบสอง ปีรายนี้ทำงานให้กับหน่วยงานดังกล่าวมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้วโดยถูกกล่าวหาว่าวางอุปกรณ์ดังกล่าวไว้ในห้อง หก ห้อง ซ่อนไว้ในสถานที่ต่างๆ เช่นแผ่นผนังไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้และใต้แผ่นพื้นเจ้าหน้าที่บางรายกล่าวว่าเครื่องบางเครื่องมีการใช้งานมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ คามาที่ซินี่อัยการเขตซัฟฟอร์กเคาน์ตี้กล่าวว่าการกระทำของนายเนเปิลส์ทำให้หน่วยงานรัฐต้องเสียค่าไฟฟ้าอย่างน้อย หกพัน ดอลลาร์ ซินี่ยังกล่าวอีกว่าเนเปิลส์ได้วางเครื่องขุดคริปโตจำนวนมากไว้ในอาคารจนพนักงานหลายคนบ่นเกี่ยวกับความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ช้าลง และเมื่อเครื่องขุดถูกยกออกจากห้องเหล่านั้น อุณหภูมิก็ลดลงมากกว่า ยี่สิบ องศาฟาเรนไฮต์ ขอบคุณที่กดติดตาม